สวัสดีครับ อยู่กับช่องสุดหล่อบ่อดินนะครับผม วันนี้ พามาดูเจ้าคุณปู่กันหน่อยครับผม อาการเป็นไงบ้าง โอ้ ถอดล้อถอดอะไรกันเยอะแยะเลย น่าจะทำเบรกนะครับผมเนี่ย อาการเป็นไงครับช่าง
เหรียญหาย เหรียญหาย
ไปซื้อร้านทอง
ถึงได้บาทหนึ่ง
มันตีเด้งออกแล้วเมื่อเช้าผมจับใส่ไปคืนแทนที่มันจะเน็บไปนี่
แล้วมันก็หายอีกทีนึง
ดูแล้วนานจะได้อยู่นะ ได้คันใหม่เนี่ย <laughs> น่าจะได้อยู่ได้คันใหม่
มึงแดงเท่าคันนี้แก
<laughs>
ใช่มันพังไปก่อน
โอ้ดูยาง
ยางแต่งยางแต่ง
แหมยางแต่ง ยางรถแข่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ยางนี่ยางที่ประเภทที่เขาไม่ใช่แล้วไง
อ๋อ
<laughs> ยาง
<laughs>
เขาบอกดินหา
เอาแล้วแกจะใส่ดินไปไหนนี่ของพี่ทอมเนี่ย
เขาสั่งไว้วันนี้
อ๋อ
เราตอนเย็นหนึ่งเนี่ยสั่งข้าวไว้
ใส่คาไว้
เอาให้เดี๋ยวขัน
โอ้ดูด้ามเกียร์
ไหน
เจ้าเดก้า ตอนนี้ก็จอดครับผมหมดงานนะครับผมจอดกันระนาวเลย อยู่ที่โกดังสุดหล่อบ่อดินเรานี่แหละครับ ดูเพลาข้าง โคตรใหญ่อ่ะ โอ้แล้วใครมาน่ะ อาการเป็นไงถือก็ไปก็มา อาการเป็นไงถือก็ไปก็มา อาการเป็นไงถือก็ไปก็มา
มัก สายลุด
<laughs>
มักก็ สายเกียร์นี่แหละลุด
อ๋อ เป็นช่างแล้วตอนนี้ <laughs> หยุดการเป็นช่างแล้ว
นี่แหละ
เซตฝั่งเดียว
แต่บูเตอร์ให้เตอร์มาใส่เองไหมเนาะ
ไปไหนล่ะ
อาจจะไม่ใส่กันชนน้ำกันนะ
ใส่กระเชิญหนาในห้องแอร์
ไปกันชวนหนาที่ไปไม่เด้อ วางไม่ได้เลยว่ะ
คุณหลอกใครยืมกันเด้อ
ยืมเนี้ย
คุณหลอกยืมเอาคุณหลอกใครยืมก่อน แล้วไปหาแหวนมาสวกันเด้อ
โอ้ดูท่อครับท่อแต่ง
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เอาตาไม่ได้ เล่นอยู่ไหนวะ
ภายใน VIP ใช่ไหม
ไปไหนนี้ที่ไป
แหมภายใน VIP
เกียร์ล็อกเลย
เกียร์ล็อกเลยเข้าไม่ได้ปลดก็ไม่ได้ เข้าได้แล้วก็ปลดไม่ได้ เกียร์ล็อก
ล็อกเท่
ล็อกแท้นะ
เอ๊ะมันไปแม่งหลายเนาะ
แบบนู้นล็อกปลอมใช่ไหมนู่นอยู่นู่น อันนี้ล็อกแท้
ไอ้พวกกี้
นี่ รอยมันบาน หัวมันบาน รอยเกียร์ดูกันเลย ดังน้าเนาะ รอยมัน หมุนแล้วมันบี้ออกนะ
เดี๋ยวออกแค่นี้เดี๋ยวเองครึ่งวัน นี่นะ แล้วมันถูกอะไร
รอยเผาตัวเก่าดิ
เผา
มันเก่า
แล้วไอ้ที่มันขาดหัวเผาแล้วมันถูด้วยนี่บาน มีอะไรเนี่ยสามต้นเหลือหาย หันเขาใหญ่เขาเห็นเลยล็อกหัวล็อกเรียบร้อย
ใส่
เดินดูรถทงรถไถ นี่ เอ้าว่าแต่ไปไหน <laughs> ยังว่าพี่ทอมอยู่ไหนหาไม่เห็น โอ้ดูแต่เขา ไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมก็มาเดินเดินดูดูเขา
ไปไหนแล้ววันตกเย็น วันตกเย็นไปไหนนี่
นี่มันไหม
อาการหนักอยู่นะครับผม ทำหลายอย่างซ่อมหลายอย่างเลยนะครับ เสียหลายอย่างนะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเดก้าคันนี้กันหน่อยนะ
ไหนหรอ ตรงไหน
โอ้โห ดูกระบะโลนะเขาเรียกกระบะโล กระบะพรีเมียมนะครับผม ชอบกันชนเขาเนี่ย ดูดิ อย่างสวยอะ่ะ กระบะสูงเมตรยี่นะครับผม ยาว4 เมตร สูงเมตรยี่ กว้าง2 เมตร 35นี่ชอบราวกันหมาเนี่ย สวยดีนะครับผม
เกือบแล้วเกือบอีใช่ ไม่ได้อีก บอกกูนี่มันคือต้องฝางเลย
<laughs> วางไม่ได้
ไม่อยากลงรถอีก
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ